สำหรับคนที่อยากปลูกองุ่นไว้กินเองในสวนหลังบ้านหรือว่าสวนหน้าบ้านนะครับ แต่คุณไม่กล้าที่จะลองปลูกเองนะครับ ลองมาดูคลิปนี้เผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้นะครับ อันนี้ก็คือองุ่นนะครับสายพันธุ์แบล็กโอปอนะครับที่ผมปลูกเองที่หลังบ้านพักนะครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนนี่ตัวนี้เริ่มขึ้นราแล้วครับ นี่ก็เป็นที่ผมปลูกเองมาประมาณ 1 ปี 1 เดือนครับก็ได้ผลผลิตแล้ว ผมปลูกไว้ทั้งหมดแค่จำนวน 2 ต้นนะครับต้นนี้ก็จะได้อยู่ประมาณ 4-5 พวงแต่อีกต้นหนึ่งนะก็คือได้เกือบ 20 พวงเลยครับใกล้จะสุกแล้วครับก็ถือว่าตัวนั้นคุ้มค่าอยู่ครับเพราะว่าตัวนั้นผมสะสมอาหารได้เต็มที่นะครับการปลูกในครั้งนี้นะครับผมใช้วิธีการศึกษาทาง YouTube นะครับผมไม่ได้มีความรู้นะครับไม่ได้เคยปลูกมาเลย แต่ว่าผมทดลองลองผิดลองถูกตาม YouTube อย่างเดียวครับอันนี้ผมปลูกแบบไม่ได้อันนั้นนะครับไม่ได้พ่นยาไม่ได้อะไรปลูกแบบปลอดสารพิษครับนี่ นี่ หวานแล้วครับหวานแล้วตอนนี้ อันนี้ปลูกเองนะครับ ก็เม็ดอยู่ประมาณเนี่ย นิ้วชี้นิ้วโป้งอ่ะเดี๋ยวตัดให้ดูเลยดีกว่า จ๋า พอตัดองุ่นลูก นี่อันนี้คือปลูกธรรมชาติจริงๆครับตรงนี้เป็นเชื้อราลูกมันแตกแล้วมันเน่าไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวไปชั่งกิโลดูกันครับ อ้าวนี่ดูนะครับนี่ปลูกหลังเองหลังบ้านจะได้พวงละเท่าไหร่ ปั๊บ นี่ครับ6 ขีด ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับพวงละ6 ขีดนี่ถือว่าปลูกได้กินแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับก็ปลูกเองโดยไม่มีความรู้หรอกครับศึกษาทาง YouTube เอาอ่ะหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ